มีเรื่องเล่าต่อๆมาว่า ชายตัดฟืนได้เก็บเด็กทารกน้อยที่ลอยจากน้ำมารับเลี้ยงไว้ แต่ทว่าเขาต่างจากเด็กทั่วไปเป็นเด็กมีหาง มีเสียงเล่าลือว่าเด็กนั่นเป็นเด็กครึ่งคนครึ่งสัตว์ ผู้ใดที่รับเลี้ยงไว้ก็จะเกิดความโชคร้าย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายแก่คนหนึ่งมีอาชีพรับจ้างตัดฟืน วันหนึ่งเขาได้เดินไปหาไม้ในป่า ระหว่างทางที่เขาเดินนั้น จู่ๆก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ฮะ นี่มันเสียงเด็กนี่ ในกลางป่าเช่นนี้มีเสียงเด็กร้องไห้ด้วยหรือ และเขาก็ได้เดินตามเสียงเด็ก เมื่อมาดูใกล้ๆก็พบว่า เด็กทารกนั่นโดนจับใส่ตะกร้าลอยแพมาติดที่โขดหิน ใครช่างใจร้ายใจดำอำมหิต ทำกับเด็กน้อยได้ลงคอ พูดจบ ชายแก่ตัดฟืนก็ค่อยๆอุ้มเด็กทารก จากนั้นเขาก็เดินทางกลับบ้าน และได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ภรรยาฟัง พี่สงสารเด็กคนนี้ที่โดนทอดทิ้ง จึงคิดที่จะเก็บมาเลี้ยงเอาไว้จ้ะ แต่ตอนนี้ฐานะที่บ้านของเราก็ไม่ได้ดีนะพี่ เราไม่ได้ร่ำรวยเหมือนแต่ก่อนแล้ว ภรรยาตอบ เรื่องนี้พี่รู้จ้ะ แต่ว่าถ้าเราไม่ช่วยเด็กคนนี้ไว้ ไม่ช้าเขาก็คงต้องตายเป็นแน่ ถ้าพี่ตัดสินใจจะเลี้ยงเด็กคนนี้ไว้ น้องก็จะไม่ขัดจ้ะ จากนั้นภรรยาก็นำเด็กน้อยทารกไปอาบน้ำ เมื่อเธอได้แกะผ้าที่ห่อคลุมเด็กน้อยนั่น ก็ได้เห็นข้อความที่เขียนไว้ ผู้ใดคิดจะรับเลี้ยงเด็กครึ่งคนครึ่งสัตว์คนนี้ ในอนาคตจะต้องเจอกับความวิบัติ และยิ่งเมื่อเธอได้เห็นว่าเด็กน้อยมีหางเหมือนสัตว์ก็ตกใจ เผลอทำเด็กหลุดมือ จนทำให้เด็กน้อยทารกร้องลั่นบ้าน สามีจึงรีบเข้ามาดู พี่จ๋าดูข้อความนี่สิจ๊ะ เด็กที่พี่เก็บมาเลี้ยงไม่เหมือนกับเด็กทั่วไป เพราะเด็กมีหางจ้ะ เมื่อฝ่ายสามีได้อ่านข้อความและได้เห็นว่าเด็กน้อยมีหางจริง ก็รีบอุ้มเด็กทารกไปทิ้งไว้ที่กลางป่า พี่จะเอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้ละจ้ะ พูดจบเขาก็รีบอุ้มเด็กทารกเดินเข้าป่า เมื่อไปถึงป่าแล้วเขาก็ได้วางเด็กทารกไว้ที่ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งในเวลานั้นก็เป็นเวลาเย็นพอดี จึงไม่ได้สังเกตเห็นพระธุดงค์ที่นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ใกล้แถวนั้น เด็กทารกที่ถูกวางไว้ก็ร้องลั่นเหมือนจะรู้ว่าตนนั้นโดนทิ้งไปอีกแล้ว ชายตัดฟืนได้เห็นสีหน้าของเด็กน้อยก็สงสาร เขามองหน้าอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นว่า ไม่รู้เจ้าทำเวรทำกรรมอะไรไว้ ทำให้ต้องถูกทอดทิ้ง พูดจบ เขาก็ได้ตัดสินใจเดินจากเด็กน้อยไป เมื่อเขาเดินได้สี่ห้าก้าวเสียงเด็กน้อยนั่นก็ยังคงอยู่ในใจ ทำให้ชายตัดฟืนต้องหันกลับมาแล้วอุ้มเด็กน้อยอีกครั้ง ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดก็อยู่ในสายตาพระธุดงค์ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ คุณโยมทิ้งเด็กทารกไว้กลางป่าแบบนี้ทำให้เขาอาจจะถึงตายได้เลยนะ มันบาปรู้ไหม จากนั้นชายแก่ก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระภิกษุฟัง พระภิกษุจึงบอกไปว่า เด็กคนนี้ภายนอกอาจจะแตกต่างกับคนทั่วไป แต่จะดีหรือชั่วนั้นก็อยู่ที่การเลี้ยงดู แต่นี่โยมยังไม่ได้เลี้ยงดูเขา ก็ตัดสินไปแล้วว่าเด็กน้อยเป็นคนไม่ดี ตอนแรกกับผมคิดว่าจะทิ้งเขาขอรับ แต่พอได้ยินเสียงร้องไห้กับผมก็ทำใจไม่ได้ และยิ่งได้ฟังหลวงพี่พูดเช่นนี้กับผมก็รู้สึกผิดในการกระทำของตนเองขอรับ จำไว้นะคุณโยม เด็กก็เหมือนผ้าขาวที่รอให้ผู้ใหญ่มาแต่งแต้มสีสัน เด็กจะดีหรือชั่วก็อยู่ที่คุณโยมจะสั่งสอนเขา ชายตัดฟืนได้ฟังก็กราบขอบพระคุณที่พระภิกษุได้เตือนสติเขาไว้ จากนั้นเขาก็กราบลาเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางที่ชายตัดฟืนกลับบ้านนั้น ก็ได้เจอกับหมีควาย เขากลัวว่ามันจะทำร้ายจึงคิดจะปีนต้นไม้ แต่ว่ามือทั้งสองอุ้มเด็กน้อยทารกทำให้ปีนป่ายไม่สะดวก หมีควายได้ตามมาทัน ขณะที่ประจันหน้ากัน ชายแก่ตัดฟืนก็แกล้งตาย หมีควายเดินเข้ามาใกล้เพื่อมาดมกลิ่น แต่ทว่าเด็กน้อยร้องลั่น เสียงนั่นทำให้หมีควายตกใจวิ่งหนีเข้าป่า ชายตัดฟืนแปลกใจมากที่เสียงเด็กทารกได้ช่วยตนไว้ เมื่อกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้เล่าเรื่องให้ภรรยาฟัง ภรรยาจึงบอกกับสามีว่า พี่จ๊ะ น้องว่าเด็กผู้นี้อาจจะนำโชคดีมาสู่เราก็เป็นได้ ใช่จ้ะ พี่ก็ว่าอย่างนั้น แต่เราก็ต้องคอยอบรมตักเตือนให้เขาเป็นคนดี อย่าได้ตามใจเหมือนลูกของเรา เพราะจะเสียคน ที่ชายแก่ตัดฟืนได้กล่าวกับภรรยาเช่นนั้น เพราะพวกเขาก็มีลูกด้วยกันสามคน ซึ่งในอดีตพวกเขาก็เคยเป็นคนมั่งมีร่ำรวยมีอันจะกินมาก่อน แต่พอฐานะยากจน ลูกทั้งสามก็ไม่สนใจละทิ้งพ่อแม่ หลายปีต่อมาเด็กน้อยทารกก็ได้เติบโตขึ้น ชายตัดฟืนกับภรรยาจึงตั้งชื่อให้ว่าบุญสูง เพราะว่าที่เขารอดตายได้เพราะยังมีบุญที่ช่วยไว้อยู่ เด็กน้อยเติบโตเร็วกว่าเด็กปกติ แค่เพียงเจ็ดขวบก็สามารถทำการทำงานได้เหมือนผู้ใหญ่ เป็นคนหัวดีเรียนรู้ได้เร็วและขยันขันแข็ง นอกจากนี้เขายังมีความสามารถพิเศษคือสามารถพูดภาษาสัตว์ได้ และด้วยพละกำลังที่แข็งแรงกว่าเด็กทั่วๆไป ทำให้เขาสามารถทำงานได้หลายอย่างโดยไม่เหน็ดเหนื่อย เด็กชายอาจจะดูแปลกเพราะเขามีหาง จึงมักโดนผู้คนล้อเลียนอยู่เสมอ แต่ก็ไม่มีใครกล้ามากลั่นแกล้งเพราะรู้ว่าเด็กน้อยมีกำลังมาก วันหนึ่งเด็กชายได้มาร้องไห้กับพ่อแม่ พ่อจึงบอกเด็กน้อยว่า ไม่สำคัญหรอกลูกว่าคนอื่นจะมองดูหนูอย่างไร สำคัญที่หนูเป็นคนอย่างไรต่างหาก หนูเป็นคนดี คนขยันกตัญญู แบบนี้สำคัญกว่าคนปกติที่ชอบดูถูกและทำร้ายคนอื่น คนพวกนี้ใจดำยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานซะอีก เมื่อเด็กชายมีหางได้ฟังคำสอนของพ่อก็ไม่สนใจพวกนั้นอีกเลย และได้ตั้งใจที่จะทำมาหากิน เพื่อให้พ่อแม่นั้นสบาย วันหนึ่งเด็กชายมีหางได้บอกกับพ่อแม่ว่า ท่านพ่อท่านแม่ขอรับ ลูกจะออกทะเลไปหาปลากับชาวประมงสักสองสามวัน จึงมาขออนุญาตขอรับ พ่อกับแม่ก็ได้อวยพรให้ลูกชายเดินทางอย่างปลอดภัย ลูกรักอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ ที่กลางทะเลมันอันตราย เด็กน้อยก็รับปาก เด็กชายและชาวประมงก็ออกเดินทางโดยเรือสำเภาใหญ่ เมื่อไปถึงกลางทะเล พวกนั้นก็ใช้แหจับปลา แหนั่นได้หว่านไปโดนเต่าทะเลตัวหนึ่ง ซึ่งกระดองของมันเป็นทองคำ เหล่าชาวประมงต่างอยากได้เต่าทองคำมาเป็นเจ้าของ เต่านี้ต้องเป็นของข้า เพราะข้าเป็นเจ้าของเรือ ชายคนหนึ่งพูดขึ้น ข้าว่าเจ้าพูดแบบนี้ก็ไม่ถูก เพราะพวกเราลงขันกันแล้วนี่ และตกลงว่าถ้าจับได้อะไรก็จะมาแบ่งให้เท่าๆกัน ข้าก็หมายถึงปลาไงล่ะ ที่แบ่งเท่าๆกันไม่ใช่เต่าสักหน่อย ข้าว่าเจ้าโลภไปหน่อยนะ ข้าเป็นถึงหัวหน้าเรือ เต่าทองคำก็ต้องเป็นของข้าสิ ด้วยความโลภคนพวกนั้นต่างแย่งกัน ด่าทอทุบตี ชายคนหนึ่งเห็นท่าไม่ดี จึงคิดที่จะใช้ดาบมาฟันเต่าเพื่อแบ่งให้เท่าๆกัน เต่าทองคำมองหน้าเด็กชายมีหางแล้วพูดกับเขาว่า หนูน้อยช่วยข้าด้วย ข้ายังไม่อยากตาย เด็กชายมีหางจึงได้จับเต่าตัวนั้นโยนทิ้งลงทะเล ทำให้พวกชาวประมงไม่พอใจ เอ็งกล้าดียังไงมาทิ้งเต่าทองคำของข้าลงทะเล ถ้าผมไม่ทิ้งลงทะเล พวกพี่ๆคงจะฆ่ากันตายในเรือเป็นแน่ เด็กน้อยมีหางเตือน น้อยแน่ เป็นเด็กแล้วยังมาบังอาจสั่งสอนพวกข้า พวกเอ็งจับมันโยนลงทะเล อย่าให้มันมาเหยียบที่เรือของข้าอีก หัวหน้าสั่ง แต่ทว่าลูกน้องไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เด็กชายมีหาง เพราะรู้ดีว่าเด็กนั่นมีกำลังมหาศาล ได้แต่ยืนนิ่ง พวกแกรออะไรอยู่ล่ะ ผมไม่กล้าครับลูกพี่ ผมเคยเห็นมันยกช้าง แรงของพวกเราสู้มันไม่ได้หรอก หัวหน้านายเรือไม่เห็นลูกน้องไม่กล้า ตนก็ไม่กล้า จึงพากันแยกย้าย คืนนั่นเองขณะที่เรือกำลังล่องลอยอยู่กลางทะเล ก็ได้เกิดลมพายุขนาดใหญ่ ทำให้เกิดคลื่นยักษ์ซัดสาดเข้าไปในเรือ ลูกพี่ ถ้าเป็นเช่นนี้ พวกเราจะต้องตายอยู่กลางทะเลเป็นแน่ ฟ้าฝนไม่มีท่าทีว่าจะหยุดตก เหล่าชาวประมงทั้งหลายต่างหวาดกลัว พายุแรงขึ้นแรงขึ้น เกิดคลื่นลูกใหญ่ ทำให้เรือนั้นแตก คลื่นทะเลได้ซัดสาดร่างของพวกนั้นไปคนละทิศคนละทาง เหลือแต่เด็กชายที่มีหางที่ยังมีสติ เด็กน้อยปีนขึ้นไปที่ยอดเสากระโดงเรือ เพื่อมองหาทิศที่จะกลับบ้าน แล้วกระโจนลงไป เมื่อร่างกายของเหล่ามนุษย์ลอยอยู่ที่กลางทะเล ก็เปรียบเสมือนอาหารอันโอชะของเหล่าปลาใหญ่ทั้งหลาย ปลาพวกนั้นต่างกัดกินเนื้อมนุษย์ เหลือแต่เด็กน้อยที่มีหาง พยายามแหวกว่ายให้ไกล เพื่อจะหนีจากเหล่าปลายักษ์พวกนั้น ระหว่างนั้นเองก็ได้มีเต่ายักษ์มาช่วยไว้ ทำให้เด็กน้อยไม่ต้องออกแรง ขอบใจพี่เต่ามากนะครับที่ช่วยผมไว้ ไม่ต้องขอบใจข้าหรอก เพราะเจ้าเองก็ช่วยชีวิตข้าไว้เหมือนกัน เต่ายักษ์ตอบ ที่แท้ท่านก็คือเต่าทองคำเองหรือครับ ข้าก็คือเต่าทองคำที่เจ้าช่วยชีวิตไว้ไงล่ะ คนพวกนั้นเป็นคนโลภ ไม่สนใจชีวิตผู้อื่น ต้องเจอกับวิบัติ แล้วนั่นใช่ฝีมือของพี่เต่าทองคำหรือเปล่าครับ เปล่าไม่ใช่ฝีมือข้า เป็นเพราะโชคชะตาฟ้าลิขิตต่างหาก ก็ดีแล้วครับ พ่อกับแม่ผมบอกว่าฆ่าคนมันบาป ด้วยความเหนื่อยล้าที่หนูน้อยว่ายน้ำมาหลายวัน ทำให้ผลอยหลับไปบนกระดองเต่า เมื่อมาถึงฝั่งเจ้าเต่าทองคำเห็นว่าเด็กชายเป็นคนดี จึงได้ให้ไข่มุกวิเศษ นี่เป็นรางวัลคนดีสำหรับเจ้านะเด็กน้อย จงเอาไข่มุกวิเศษที่ข้าให้ไปใช้เถอะ ถ้าเจ้าเอาไข่มุกวิเศษไปวางกับภาชนะก็จะกลายเป็นทองคำ เด็กชายมีหางดีใจมากและกล่าวขอบคุณเต่าทองคำ เมื่อกลับมาถึงบ้านเด็กน้อยก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟัง ท่านจึงบอกว่า ลูกเอ๋ย คนดีอยู่ที่ไหนเทวดานางฟ้าก็คุ้มครอง และยังให้โชคลาภ คืนนั้นเด็กน้อยก็ได้เอาไข่มุกไปวางไว้ในภาชนะที่เต่าบอก และภาชนะนั่นก็กลายเป็นทองคำจริง ไม่นานพวกเขาก็ร่ำรวย ผู้คนต่างก็ยกย่องชื่นชมเด็กชายมีหางว่า ลูกเอ๋ยจงดูเด็กชายมีหางเถิด ร่างกายไม่เหมือนคนทั่วไป แต่มีความดีและมีความกตัญญู ทำให้ชีวิตของเขาเจริญงอกงาม ดูไว้เป็นแบบอย่างนะลูก ต่อมาไม่นานลูกทั้งสามได้ข่าวว่า พ่อกับแม่นั้นกลับมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีเหมือนเช่นเคย ก็คิดจะกลับไปหา เมื่อลูกทั้งสามกลับมาก็กล่าวทักทายพ่อแม่ด้วยหวังอยากได้ทรัพย์สมบัติ ลูกคนแรกพูดขึ้นว่า ท่านพ่อท่านแม่ ลูกคิดถึงท่านมาก เพราะกิจการงานยุ่งทำให้มาหาท่านไม่ได้ พ่อแม่พยักหน้ายิ้มรับ ต่อมาลูกคนที่สองก็ได้พูดขึ้นว่า สุขภาพท่านพ่อท่านแม่เป็นอย่างไรบ้าง ลูกเป็นห่วงนักหนา แต่ได้มาเห็นกับตาว่าพ่อแม่ยังแข็งแรง ลูกก็โล่งใจ พ่อแม่ก็ยิ้มรับ และลูกคนที่สามก็พูดขึ้นว่า ลูกเห็นว่าท่านพ่อท่านแม่แก่ชรามากแล้ว ลูกเป็นห่วงจึงอยากให้ท่านพ่อท่านแม่มาอยู่กับลูก ลูกจะได้ดูแลได้อย่างสะดวก พี่คนที่หนึ่งและคนที่สองต่างก็พูดว่า ไม่ได้ท่านพ่อกับท่านแม่ต้องอยู่กับพวกพี่ เมื่อตกลงกันไม่ได้ ลูกๆก็เริ่มทะเลาะกัน เพราะอยากให้พ่อแม่มาอยู่กับตนเพื่อจะหวังสมบัติจากท่าน เมื่อส่งเสียงดังผู้เป็นพ่อจึงบอกให้หยุด แล้วบอกกับลูกๆไปว่า เห็นว่าพวกเจ้ามีความกตัญญู พ่อกับแม่ต้องรบกวนลูกๆแล้วละ โดยเริ่มจากทดลองไปอยู่บ้านลูกชายคนโตก่อน จากนั้นเป็นลูกคนกลาง และต่อมาก็เป็นลูกคนเล็ก บ้านละสามเดือนดีไหม จากนั้นพ่อแม่ค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะอาศัยอยู่บ้านใคร ลูกคนโตดีใจมาก เมื่อพ่อแม่ได้มาอยู่ที่บ้าน ก็ให้ภรรยาและลูกๆ ดูแลปฏิบัติรับใช้อย่างดี ท่านพ่อท่านแม่ขาดเหลืออะไรบอกลูกได้เลยนะจ๊ะ ภรรยาลูกคนแรกกล่าว พ่อจึงเอ่ยขึ้นว่า เราโชคดีนะแม่ที่ลูกไม่ทิ้งเราในช่วงอับจน ท่านพ่อจะอับจนได้อย่างไร ในเมื่อทรัพย์สมบัติที่ท่านพ่อกับท่านแม่มีก็มากมาย มีทรัพย์สมบัติที่ไหนกันล่ะลูก ก็ลูกชายที่ท่านพ่อกับท่านแม่เก็บมาเลี้ยงออกจะร่ำรวย คงจะไม่ให้ท่านพ่อกับท่านแม่ต้องลำบากหรอก อ๋อ เจ้าหมายถึงบุญสูงนั่นนะ เปล่าเลย เขาไม่ได้ให้สมบัติอะไรเลย เขาร่ำรวยก็ทิ้งพวกเราไปแล้วนะแม่นะ พ่อหลอกลูกสะใภ้ เมื่อลูกสะใภ้ได้ยินดังนั้นก็ได้บอกกับสามี ถ้าท่านพ่อกับท่านแม่มาอยู่กับพวกเราก็จะเป็นภาระ สมบัติก็ไม่มี ภรรยาจึงพูดขึ้นว่า ไม่ต้องห่วงจ้ะ เดี๋ยวเรื่องนั้นฉันจัดการเอง เช้าวันรุ่งขึ้นจึงให้น้ำข้าวต้มกับพ่อและแม่ และบอกไปว่า วันนี้อาหารมีไม่มาก พ่อกับแม่ทานแค่นี้ก็แล้วกัน และวันถัดๆไปนางก็ทำเหมือนเช่นเคย เมื่อเห็นว่าพ่อกับแม่ยังไม่ยอมออกจากบ้าน สองผัวเมียก็พูดจาประชดประชัน จนวันหนึ่งลูกชายคนโตทนไม่ไหว จึงไล่พ่อกับแม่ออกจากบ้าน หลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็ไปบ้านลูกชายคนที่สอง เขากับภรรยาก็ดูแลปฏิบัติรับใช้พ่อกับแม่เป็นอย่างดี สองสามวันต่อมาภรรยาลูกชายคนที่สองก็ได้เข้าไปขอเงินทอง บอกว่าตนนั้นจะเอาปัจจัยมาซื้อของตกแต่งบ้าน พ่อจึงบอกไปว่า พ่อกับแม่มีแต่ตัวไม่มีสมบัติจะให้เจ้าหรอกลูก สะใภ้คนที่สองจึงได้ถามพ่อกับแม่ และได้รู้ว่าลูกที่เก็บมาเลี้ยงนั่นไม่ได้ให้เงินทองกับพวกเขา และนางก็ได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้สามีฟัง ท่านพี่ถ้าท่านทั้งสองมาอยู่กับครอบครัวเรา พวกเราก็จะลำบาก แล้วน้องจะให้พี่ทำอย่างไรล่ะ ก็ไล่ท่านทั้งสองออกไป คืนนั้นลูกคนที่สองจึงบอกกับท่านพ่อท่านแม่ว่า ตอนนี้ภรรยาของลูกลำบากใจที่ท่านพ่อท่านแม่มาอาศัยอยู่ด้วย เพราะนางไม่มีเวลาดูแลตนเองกับลูก ท่านพ่อท่านแม่จงกลับไปเถิด กลางดึกคืนนั้นพ่อกับแม่ก็ได้จากลูกคนที่สองไป และไปอาศัยอยู่กับลูกคนที่สาม และลูกคนที่สามกับสามีก็ได้ดูแลปฏิบัติดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี หลายวันต่อมาลูกสาวคนที่สามก็ได้ไปถามพ่อแม่ว่า สมบัติของพ่อของแม่มีอะไรบ้าง พ่อกับแม่ก็ตอบมาเช่นเดิมว่า ลูกที่เก็บมาเลี้ยงไม่ได้ให้สมบัติและทอดทิ้งพวกเขา ฝ่ายสามีลูกคนที่สามได้ยินดังนั้นก็รังเกียจและได้บอกกับภรรยาว่าถ้าพ่อแม่ของนางมาอยู่ด้วยก็จะสร้างภาระให้เขาเช่นกัน สามีลูกคนที่สามก็ได้ด่าทอพูดจาหยาบคายกับพ่อแม่ แม้ลูกสาวได้ยินก็ไม่สนใจ สุดท้ายก็ไล่ท่านทั้งสองออกจากบ้าน สุดท้ายพ่อกับแม่ก็กลับมาอยู่บ้านลูกชายที่ตนเก็บมาเลี้ยงเช่นเดิม แท้จริงแล้วเป็นแผนที่พ่อกับแม่ได้วางเอาไว้ตั้งแต่แรก เพื่อที่จะดูความจริงใจของลูกๆ แต่กลับเห็นว่าลูกทั้งสามมีแต่คิดจะเอาสมบัติ ไม่มีใครจริงใจและกตัญญูกับท่านทั้งสองอย่างแท้จริง เด็กชายมีหางก็ดูแลปฏิบัติรับใช้เป็นอย่างดีไม่ทอดทิ้ง จนผู้เป็นพ่อกับแม่ชมว่า ลูกรัก ลูกช่างเป็นคนดีกตัญญูยิ่งนัก ที่ไม่ได้ทอดทิ้งพ่อกับแม่ ไม่ว่าจะยากดีมีจน ลูกก็ดูแลเป็นอย่างดี ไม่เคยให้พ่อแม่ต้องอดอยาก หรือมีเรื่องที่ทำให้พ่อกับแม่ไม่สบายใจ ท่านพ่อกับท่านแม่มีบุญคุณต่อลูก รักลูกอย่างแท้จริง แม้ว่าลูกนั้นจะมีร่างกายที่แตกต่างจากคนทั่วไป ต่อให้ผู้อื่นจะพูดให้ลูกว่าเป็นลูกครึ่งคนครึ่งสัตว์ แต่พ่อแม่ก็ไม่ได้รังเกียจ และอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี จนทำให้ชีวิตของลูกเจริญ ผู้คนต่างยกย่องชมเชย ไม่มีใครรังเกียจลูกอีก ที่ลูกได้ดีก็เพราะท่านพ่อท่านแม่ และลูกเองก็ยังอยากจะตอบแทนบุญคุณ พูดจบเด็กชายมีหางก็เข้าไปกราบพ่อแม่ ท่านทั้งสองต่างน้ำตาไหลด้วยความปิติใจ ส่วนลูกทั้งสามนั้นเมื่อเห็นว่าพ่อกับแม่ยังอยู่สุขสบายกับลูกที่เก็บมาเลี้ยง จึงรีบเดินทางมาหาอีกครั้ง และกล่าวโทษพ่อกับแม่ว่าพูดจาหลอกลวงโกหก ว่าไม่มีทรัพย์สมบัติทั้งๆที่มีอยู่มากมาย ผู้เป็นพ่อจึงบอกไปว่า ลูกเอ๋ยที่พ่อกับแม่ทำเช่นนี้ ก็เพื่อที่จะทดสอบดูว่า ถ้าพ่อกับแม่ไม่มีสมบัติติดกาย ลูกยังจะรักและกตัญญูดูแลพ่อแม่แก่ๆอยู่บ้างไหม แล้วตอนนี้พ่อกับแม่ก็รู้แล้วว่า พวกเจ้านั้นรักสมบัติของพ่อกับแม่มากกว่า แต่ถึงกระนั้นพ่อกับแม่ก็ไม่เคยคิดที่จะรังเกียจลูกอยู่ดี พวกเจ้าเคยได้ยินไหมว่า พ่อกับแม่สามารถเลี้ยงลูกหลายคนได้ แต่ลูกคนเดียวกลับเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่ได้ เอาละพวกเจ้าจงจำคำที่พ่อแม่บอกไว้ให้ดี คำสอนนี้มีค่ามากยิ่งกว่าสมบัติซะอีก หว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น ต่อไปพวกเจ้าเองก็ต้องแก่เฒ่าเหมือนอย่างพ่อกับแม่ ลองคิดดูสิว่าถ้าลูกของพวกเจ้าทำเช่นนี้บ้างจะรู้สึกเยี่ยงไร พูดจบลูกทั้งสามก็ได้น้ำตาซึม รู้สึกผิดกับการกระทำที่ผ่านมา และกราบเท้าขอขมาบุพการี และสัญญาว่าจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีและกตัญญู จากนั้นเป็นต้นมาพวกเขาก็อบรมสั่งสอนลูกชายให้เป็นคนดี และพวกเขาเองก็ได้ทำตนเป็นต้นแบบที่ดี เพื่อให้ลูกหลานไม่ทำผิดพลาดเหมือนพวกเขา